คือวันนี้จะมาเรียนปรึกษาท่านอัยการจังหวัด
เออ
ในคดีที่ผมแจ้งความคุณแซนใช่ไหม
เออ
เนื่องจากคดีของผมเนี่ย มันจะเป็นตัวแปรที่ทำให้สามารถเนี่ย พลิกคดีได้นะครับเพราะเนื่องจากถ้าเราพิสูจน์ได้ว่าคุณแซนให้การเท็จเนี่ย มันจะทำให้ผลของคดีหลักเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นก็เลยมาเรียนปรึกษาท่านอัยการว่า ก็จะรอคดีเราก่อนได้ไหมเพราะว่าเขายังมีเวลาอยู่ ทีนี้เรานัดทางพนักงานสอบสวนของภาคหนึ่งเนี่ยวันที่ 17 พฤษภานะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะเรียนท่านปรึกษาท่านอัยการดูว่าแนวทางของท่านมีความเห็นอย่างไรอย่างเงี้ยครับ
อะไรที่ทำให้เชื่อว่าเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่จะพลิกคดีอะ
ก็อย่างที่บอกว่าถ้าแตงโมไม่ได้จับขาคุณแซนและแตงโมไม่ได้พลัดตกหลังเรือ นะครับ ตรงเนี้ยมันก็คือคุณแซนให้การเท็จต่อเจ้าพนักงาน ดังนั้นเนี่ยโจทย์ที่ตำรวจเนี่ยตั้งไว้ว่า น้องแตงโมตกท้ายเรือมันก็ไม่เป็นความจริงถูกไหมครับคดีมันต้องเริ่มมานับหนึ่งใหม่ เพราะตอนนี้ถ้าเราไปรอความหวังว่า เขาจะมา ลักษณะเหมือนว่า
หันหน้าหันหน้า
เอาหลักฐานเราใช่ไหมครับ ที่เราจะต้องไปให้ตำรวจภูธรภาคหนึ่งกับคดีอะไรเงี้ยมันยาก สู้เรามามุ่งเน้นเรื่องของการรวบรวมหลักฐานแล้วก็ส่งให้ทางตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ยนะครับส่งให้อัยการโดยเรามี ผู้เชี่ยวชาญหลายท่านนะครับ มาเป็นพยานในคดีหลักที่เราไป กล่าวโทษคุณแซนไว้ที่กองปราบปราม ตอนนี้เราจะมามุ่งเน้นตรงนี้เป็นหลักส่วนในเรื่องของการค้นหาความจริงเราก็ทำต่อไป
แล้วตอนนี้ได้มีการประสานกับทางท่านอัยการไว้บ้างไหมครับ
ไม่ได้ประสานพี่ไม่ได้ประสานครับพี่พอดีเดี๋ยวผมเสร็จปั๊บผมก็จะไปต่างจังหวัด ไปขึ้นศาลอีกที่หนึ่ง
พี่อาจแล้วออกมาเคลื่อนไหวตอนนี้มันยังไงแรงกดดันมันไปที่ตำรวจมากๆผลกระทบมาหรือยังตอนนี้
ผมไม่ได้คิดว่าผลกระทบอะไรใครนะเพราะสิ่งที่ผมบอกแล้วไงผมตามหาความจริง แล้วก็เราทำทุกวิถีทางที่เราทำได้ตามกรอบกำลังของเราที่มีเพราะอย่าลืมว่าผมไม่มีอำนาจนะครับผมทำได้แต่แค่ว่าเอารวบรวมหลักฐานเสร็จแล้วส่งให้พนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนมีความเห็นอย่างไรก็ไปว่ากันในชั้นพนักงานอัยการนะครับตรงนี้มากกว่า เราก็เชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราจะนำหลักฐานทั้งหมดเนี่ยเข้าสู่สำนวนของพนักงานสอบสวนเนี่ยจะเป็นทางออกที่ดีที่อันหนึ่งที่ทำให้มาคานอำนาจของทางตำรวจและพนักงานอัยการว่าให้รอความเห็นในคดีของเราที่เรามีการกล่าวหาคุณแซนก่อนเพราะถ้าหากว่าคุณฟ้องไปแล้วเนี่ย แล้วเกิดว่าสามารถพิสูจน์ได้ว่าคุณแซนให้การเท็จเนี่ย มันจะทำให้คดีมีปัญหาทันที นะครับ
มั่นใจถึงหลักฐานที่มีอยู่ที่พอจะให้ตำรวจ
ก็ผมมีพยานอย่างผู้เชี่ยวชาญอย่างเช่นอาจารย์ธวัชชัยอย่างเงี้ยครับแล้วก็คุณหญิงหมอพรทิพย์ นะครับแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญ ของเราที่ทำเรื่องของ GPS แล้วก็เรื่องของภาพเงาและแสงอะไรต่างๆแล้วยังมีผู้เชี่ยวชาญด้านอื่นอีกที่เป็นคนกลางผู้เชี่ยวชาญเรือต่างๆเหล่านี้ที่เรามั่นใจอยู่แล้วว่ามันไม่ได้เกิดจากการ ตกท้ายเรือแน่นอน ไม่เพราะว่าวันนี้เรามาปรึกษาก่อน ส่วนเรื่องนี้เราจะมายื่นเราจะยื่นเป็นทางการสัปดาห์หน้า ครับ
ทีนี้ในพยานหลักฐานของเราต่าง
วันนี้ปรึกษาก่อน ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของพนักงานสอบสวน เพราะเรามีทั้งคุณหญิงหมอบันทิพย์ก็ยืนยันแล้วไม่ได้ตกท้ายเรือมีท่านอาจารย์ธวัชชัยก็ยืนยันแล้วไม่ได้ตกท้ายเรือ และบาดแผลขาข้างขวาก็ไม่ได้โดนใบพัดเรือ นะครับแล้วก็เราก็มีทาง GPS เนี่ยที่เราสามารถยืนยันได้ว่าตำรวจเนี่ยนะ สามารถแก้ไขได้ใช่ไหมครับที่ผมบอก GPS แล้วเรามีภาพเงาและแสงอะไรต่างๆซึ่งเรายังมีหลักฐานอีกมากครับ ในเรื่องของคดีนี้ที่เราอยู่ในมือเรานะที่เรายังไม่ได้เปิดออกไปอีกสองชุดแค่นั้นเอง
อย่างเมื่อวานทนายเดชาบอกว่าถ้าออกหมายเคลื่อนไหวมีหมายหลายคดีที่จ่อดำเนินคดีอยู่
อ๋อ ผมว่าตำรวจเขาไม่ทำหรอกครับ ผมมั่นใจว่าผบ.ตร.เขาไม่ทำหรอกเพราะว่า เขารู้จักผมมานานแล้วเขาก็รู้ว่าผมทำงานเพื่อแผ่นดิน แล้วการทำงานครั้งนี้ผมไม่ได้มีอะไรแอบแฝงผมว่าท่านก็รู้เพียงแต่ว่าแนวความคิดมันไม่เห็นความคิดเห็นไม่ตรงกันระหว่างตำรวจกับทางผมแค่นั้นเองดังนั้นผมก็ต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าสิ่งที่ผมพูดคือมันเป็นความจริงแล้วผมต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่ผมทำดังนั้นอะไรจะเกิดก็ไม่เป็นไรถ้าตำรวจจะมาดำเนินคดีผมก็ พร้อมที่จะปฏิบัติตามกฎหมายอยู่แล้ว
ที่เราบอกว่ามีหลักฐานอีก2ชิ้นเนี่ยในวันที่นัดกับพนักงานสอบสวนไว้เนี่ยจะเอาเข้าไปให้ด้วยไหมคะ
ให้หมดครับให้หมดแล้วเราจะเปิดให้ประชาชนดูก่อน
จะเปิดเมื่อไหร่อะคะ
ก็เดี๋ยวดูเพราะว่าผมไปต่างจังหวัด 2-3 วันเนี่ยเพราะว่าเราไปเรายังไม่รู้เลยว่าจะกลับมาหรือเปล่าเพราะว่าคดียาเสพติดเดี๋ยวผมเรียนนะครับ มันไปเที่ยวนี้มันไปสู้คดียาเสพติด1,000 กว่าล้าน แล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะได้กลับมาไหมเพราะว่าที่นั่นมันเป็น พื้นที่ของเขาอะต้องพูดตรงๆแล้วก็มันอยู่ชายแดนด้วย
หลักฐานอีก2ชิ้นนี่พอจะบอกได้ไหมคะว่าเป็นอะไรยังไง
มันก็เป็นสิ่งที่เรายืนยันได้ว่าถ้าตอนนี้พอถอเนี่ยเขายินดีให้เราให้ความร่วมมือกับเรานะ เราก็มีทรายตัวอย่างที่เราเก็บมาแล้ว นะครับแล้วสัปดาห์หน้าเนี่ยอีกชุดหนึ่งเนี่ยที่เราจะไปจำลองก็คือว่า เราจะเอานักประดาน้ำที่มีกล้อง เราจะถ่ายรูปใต้น้ำให้ดูเลยว่าเขามีทรายหรือไม่อะไรเงี้ยจุดตกกับจุดที่พบศพอะครับแต่อันนี้ที่เราวางแผนไว้ นะแล้วก็เราก็จะไปขอสอบพยาน ชุดหนึ่งที่เรามั่นใจว่าเขาต้องเห็นเหตุการณ์ในคืนนั้น นะครับที่ตำรวจยังไม่ได้เอาเข้าสำนวนพฤษภาเนี่ยคืออย่างนี้เวลาของเขามี7 ผัด นะครับอันนี้ผมจำได้ว่ามันเพิ่ง3 ผัดครั้งนี้เป็นครั้งที่ผัดที่4อย่างเราใช้เวลาไม่เกิน2 ผัดหรอกก็คือประมาณผัดที่5นะครับยังไงอัยการเขาฟ้องทันอยู่แล้วถ้าเกิดว่าใช้ดุลพินิจนะครับอยู่ที่ตำรวจมากกว่า
แต่ดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้เองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1ก็บอกว่าหลักฐานที่เรามีเนี่ยเป็นหลักฐานไม่ใช่หลักฐานใหม่เป็นหลักฐานที่มีอยู่ในสำนวนทั้งหมดแล้วเนี่ย
ไม่ใช่อ่ะ ผมว่าพี่อุ้ยเข้าใจผิด ก็เราตอนนี้เรากำลังหักล้างเขา ว่าสิ่งที่เขาพูดไม่เป็นความจริง แล้วมันจะอยู่ในสำนวนยังไง ถูกไหมครับ
แสดงว่าหลักฐาน
อย่างเราเนี่ยที่เราติดต่อ เจ้าของบริษัทผลิตเรือ ภาคหนึ่งเขาติดต่อได้ไหมล่ะเขาติดต่อไม่ได้แต่เราเอามาได้ ใช่ไหม มันคนละความหมายคือของตำรวจก็ทำไปเราก็ทำของเราไปสุดท้ายเราก็มาคานอำนาจกันว่า ระหว่าง พนักงานสอบสวนจะเชื่อใครถ้าเขาไม่มีธงนะ ทำโดยสุจริตโดยรวบรวมเป็นหลักฐานจริงเขาก็ต้องให้อัยการเป็นผู้พิจารณาถ้าอัยการเห็นด้วยกับเราคดีมันก็ต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่แค่นั้นเองแต่ถ้าอัยการบอกว่าของเราไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่มีหลักฐาน ก็แล้วแต่พนักงานอัยการที่จะใช้ดุลพินิจผมไม่ก้าวล่วงเข้าไม่ได้
แสดงว่าหลักฐานที่เรามีเนี่ยคือเป็นหลักฐานที่ตำรวจไม่มีใช่ไหมคะ
มันเป็นส่วนหนึ่งไม่ตำรวจไม่มีและส่วนหนึ่งเราสามารถพิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่เขานำมาเสนอกับพนักงานอัยการอ่ะมันเป็นเรื่องเท็จ อย่างนี้ว่ะ
เท่ากับว่าหลังจากนี้หลักฐานที่เรามีทั้งหมดจะนำให้พนักงานสอบสวนในวันที่นัดพบกัน17
17เดี๋ยวนี้ก็ต้องรอสอบว่าเขาใช้เวลาสอบกี่วันเพราะว่าพยานที่เรายื่นมาเนี่ยมีทั้งหมด 8-9 ปากอ่ะเขาจะสอบทันไหมแค่นั้นเอง
พี่อาจครับอย่างเมื่อวานนี้ทางทนายตั้มได้อัดคลิปส่งมาเรื่องยาเสียสาวกับกลุ่มของแก๊งสปีดโบ๊ทเนี่ยพี่อาจมองเรื่องนี้ยังไงครับ
คือ อันนั้นก็แล้วแต่พี่ตั้มเขาแต่ส่วนผมเนี่ย คือตอนเนี้ยปัญหามันคือว่า ทำไมตำรวจไม่ตรวจแซน เอางี้ล่ะประเด็นของผมติดใจประเด็นเดียวคือทำไมตำรวจไม่ตรวจแซนคนเดียวเพราะแซนคือตัวหลักถูกไหมครับเห็นแตงโมเห็นทุกอย่างแต่ว่าคนเดียวที่ไม่ยอมให้ตรวจสารเสพติดเป็นคนเดียวที่ไม่ยอมให้ตรวจแอลกอฮอล์นะครับนอกไอแอลกอฮอล์นี่จะมี2คนที่ไม่ให้ตรวจคือกติกกับแซนแต่เนี้ยแซนเนี่ยทั้งแอลกอฮอล์ทั้งสารเสพติดไม่ยอมให้ตรวจทำไมตำรวจเนี่ยถึงไม่ใช้บังคับตามกฎหมายมาตรา 131/1 อันนี้ถือว่าเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ นะครับผมมองว่าเราเว้นเลยนะครับ
การให้พาเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนสอบสวนเนี่ยทำสำนวนใหม่ไหมคะ หรือว่าจะต้องการที่จะให้คำสั่ง
ไม่คือในความคิดผมอ่ะ มันต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าสิ่งที่แซนพูดเป็นความจริงไหม คือถ้าแซนพูดเป็นความจริงอ่ะแล้วคุณเอาหลักฐานอะไรมาเชื่อแซนแค่นั้นเองมันมีอะไรที่มารองรับแซนไหม ไม่ใช่ว่าเจาะจงแต่ใบพัดทำไมคุณไม่เอามีด ไอหรือว่าที่เปิดไอเนี่ยขวดไวน์มาจำลองดูบ้างอ่ะ ใช่ไหมเพราะขณะนี้เรามีภาพเนี่ย ตั้งแต่พบศพครั้งแรกกับภาพที่มีการผ่านหมอนิติเวชมาแล้วเนี่ยเรากำลังเช็คดูว่าทำไมบาดแผลมันเพิ่มตรงจุดไหนหรือทำไมไม่ตรงกันอะไรเงี้ยครับกำลังทำกันอยู่
พี่อาจหนักใจไหมกรณีที่ตำรวจ
เฉยๆนะ ผมพูดอะไรผิดอ่ะ ต้องถามว่าถ้ายิ่งผบ.ตร.ทำกับผมแบบนั้นน่ะ ก็แสดงว่าสิ่งที่ผมพูดคือความจริงแล้วก็จะมาดำเนินคดีผมปิดปาก ผมไม่เคยกังวลเลย แต่อย่างที่ผมบอกว่าที่เราจะเหนื่อยก็คือว่าพอเราไปสู้กับอำนาจรัฐที่ไม่เป็นธรรมอ่ะเหมือนที่เราเคยโดนมาเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ย การยัดข้อกล่าวหาเราตลอดเวลาเนี่ยในการที่จะ ออกหมายจับเราก็ดีในการที่จะดำเนินคดีเราก็ดีถ้าคุณทำด้วยความบริสุทธิ์ใจเนี่ย ผมไม่ได้กังวลหรอกแต่ผมกลัวว่าคุณจะใช้ความที่ว่าเป็นผู้มีอำนาจรัฐมีกฎหมายอยู่ในมือมีปืนอยู่ข้างเอวอ่ะก็จะมายัดข้อหาผมเหมือนเมื่อ10 ปีที่แล้วแค่นั้นเอง